อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการเรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก 30 คำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก อันหนึ่งเนื่องด้วยเป็นปรากฏการณ์ชัดเจนจากข่าวและสื่อต่างๆ ประกาศว่าองค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในวาระที่มีชาตกาลครบ 150 ปี ในปีพุทธศักราช 2563 เป็นบุคคลสำคัญของโลก ประจำวาระปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 นับเป็นพระอริยสงฆ์รูปที่ 3 ของประเทศไทยของเรา และมีข่าวคราวลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นทั่วทุกละแหงในประเทศและต่างประเทศ ทั้งสำนักสงฆ์และวัดและหน่วยองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้แจ้งเรียนเชิญสาธุชน ทุกท่านร่วมปฏิบัติในคุณวาระครบ 150 ปี ชาตกาลและองค์การยูเนสโก ประกาศยกย่องให้หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลก เช่น ณ วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดเมื่อวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 กันยายน ปีพุทธศักราช 2562 และในระหว่างปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 ตลอดปี โดยสำนักพุทธศาสนาได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกวัดทุกอาราม สำนักต่างๆได้จัดให้มีพิธีดังกล่าว ในวันจันทร์ที่ 20 มกราคม ปีพุทธศักราช 2563 ได้มีการประกาศขอเชิญชาวพุทธทั่วไทย ทั่วโลก ร่วมใจกันเจริญสมาธิภาวนา ปฏิบัติสมาธิเป็นเวลา 15 นาที พร้อมกันเวลาทั่วไทย ทั่วโลก เป็นวาระครบ 150 ปีชาตกาลของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ และในโอกาสเดียวกันนี้ คณะศิษยานุศิษย์ได้มีการรวบรวม 30 คำสอน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นหัวใจ หรือเป็นแก่นสำคัญสำคัญ ความว่า 1. ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ จะแยกจากกันไม่ได้ เนื้อ หนัง เอ็น กระดูกต้องอาศัยกันอยู่ฉันใดก็ดี ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธก็อาศัยกันอย่างนั้น สัทธรรมสามอย่างนี้จะแยกกันไม่ได้เลย 2. จงพากันมีสติคอยระวังตัว อย่าให้คนประเภทใบลานเล่าเล่าเรียนเปล่าและตายทิ้งเปล่า ไม่มีธรรมอันเป็นสมบัติของตัวอย่างแท้จริงติดตัวบ้างเลย 3. จุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือหัวใจ การบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลก การบำรุงรักษาตน คือใจที่เป็นเยี่ยม จุดที่เยี่ยมยอดของโลก คือ ใจ ควรบำรุงรักษาด้วยดี 4. ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจแล้วคือเห็นธรรม รู้ใจตนแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพาน 5. ใจนี่แล คือสมบัติอันล้ำค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้ามไป คนพลาดใจ คือไม่สนใจปฏิบัติต่อใจดวงวิเศษในร่างนี้ แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติ ก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง 6. หากคนดีมีศีลธรรมในใจ หายากยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ได้คนเป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณมากกว่าเงินเป็นล้านล้าน เพราะเงินเป็นล้านล้านไม่สามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกได้อย่างถึงใจ เหมือนได้คนดีทำประโยชน์ 7. ทาน ศีล ภาวนา เป็นรากเหง้าของความเป็นมนุษย์ และเป็นรากเหง้าของพระพุทธศาสนาที่มนุษย์ต้องคอยสะสมให้มาอยู่ในนิสัย 8. ทานเป็นเครื่องแสดงน้ำใจ เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ศีลเป็นเครื่องปัดเป่าความคิดของผู้มีกิเลส ภาวนาอบรมใจให้ฉลาด เที่ยงตรงต่อเหตุผลและความถูกต้อง 9. ผู้เป็นหัวหน้าหรือมีภารกิจมาก ควรหันมาฝึกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะการภาวนาช่วยแก้ความยุ่งยากลำบากใจทุกประเภทที่เป็นภาระหนัก หากปล่อยใจโดยไม่มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้ง คงไม่ได้รับความสุขแม้จะมีสมบัติก่ายกอง 10. วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัย คนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้ว แต่คบคนพาล วาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนพาลได้ บางคนวาสนาอ่อน เมื่อคบบัณฑิตผู้มีปัญญา และประพฤติดี วาสนาก็เลื่อนขั้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบแต่บัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น 11. อดีตควรปล่อยวางไว้ตามอดีต อนาคตควรปล่อยวางไว้ตามกาลของมัน ปัจจุบันเท่านั้นจะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ที่ฐานะที่ควรทำ ไม่ได้อยู่ที่สุดวิสัย 12. เกิดมาแล้วก็แก่ เจ็บ ตาย แต่ก่อนจะตาย ทานยังไม่มีก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่เคยรักษาก็ให้รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญ ก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียที ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาด้วยความไม่ประมาท นั่นละจึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน 13. ผู้มีปัญญา ไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามแล้ว ไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาได้เห็นธรรม ซึ่งเป็นปัจจุบัน ควรเจริญเห็นนั้นไว้เนืองๆ ควรรีบทำเสีย ผู้มีปัญญาจึงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไป จะไม่เกียจคร้าน ขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน 14. จะเอาอะไรมาเพิ่มอีก ถ้าหากตายไปในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เคยมี และผ่านเข้ามา ตะเกียกตะกาย ดิ้นรน ไขว่คว้า ทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา 15 ไม่ควรยกโทษให้ผู้อื่น หรือเพ่งโทษผู้อื่น ถึงแม้ผู้นั้นจะไม่ดีก็ตามที เพราะการเพ่งโทษผู้อื่น จะนำความวิบัติสู่ตนโดยไม่รู้ตัว ความเผลอสติ มักพาให้ผู้นั้นยกโทษให้ผู้อื่น และพยายามยกโทษให้ตนเอง แทนที่จะยกคุณผู้อื่น ยกโทษตนพิจารณา 16 เราต้องการของดี คนดีจำเป็นต้องฝึก จนดี จะพ้นฝึกไปไม่ได้ งานอะไรก็ต้องฝึกทั้งนั้น ฝึกงาน ฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกตน ฝึกใจ นอกจากตายแล้วจึงหมดการฝึก คำว่าดีจะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอน 17 คนมีทานย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน เป็นที่เคารพรักในหมู่ชน จะตกทิศใดย่อมไม่อดอยาก ขาดแคลน จะมีสิ่งหรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจน ทนทุกข์ ผู้มีทานประดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกชั้นไม่รังเกียจ 18 บุคคลใดปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิด แก่ เจ็บ และตายในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุข ความยินดีน้อยหนึ่งในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลาง หรือที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา 19 อย่าลดละถอยความเพียร ธรรมเป็นสมบัติกลาง และเป็นสมบัติของทุกๆ คน ที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้ามิได้ผูกขาดไว้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ต่างมีสิทธิครอบครองเป็นเจ้าของได้ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกัน 20 ความเดือดร้อนวุ่นวายใจ ที่คิดแต่ตำหนิผู้อื่นจนอยู่ไม่เป็นสุขนั้น นักปราชญ์ถือว่าเป็นความผิดและบาปกรรมไม่ดีเลย จะเป็นโทษให้ท่านได้สิ่งไม่พึงปรารถนาทรมานอย่างไม่คาดฝัน 21 ใครเพียร ใครอาจหาญ ใครอดทน ในการต่อสู้กับกิเลส ตัวฝืนธรรมอยู่ตลอดเวลา ผู้นั้นจะเจอร่มเงาแห่งความสงบร่มเย็นในโลกนี้ ในบัดนี้ และในดวงจิตนี้ไม่เนิ่นนานเหมือนการท่องเที่ยวที่เจือไป ด้วยความสุข ความทุกข์ อยู่ทุกภพ ทุกชาติ ไม่มีวันจบสิ้น 22 ฝึกตนดีแล้ว จึงฝึกผู้อื่น ถือว่าทำตามพระพุทธเจ้า ถ้าบุคคลไม่ทรมานตนให้ดีก่อนแล้ว และทำการจำแนกธรรมสั่งสอนไซร้ ก็จะเป็นผู้มีโทษปรากฏว่า บาปโก สทโท โหติ คือ เป็นผู้มีชื่อเสียงทั่วฟุ้งไปในจตุรทิศ 23 ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบ มีความสุขมากกว่าผู้มาในทางมิชอบเสียอีก เพราะนั่นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริง ทั้งๆ ที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ 24 อย่าไปสนใจคิดถึงกาลสถานที่ หรือบุคคลใดๆ ว่าเป็นภัยและเป็นคุณ ให้เสียเวลาและล่าช้าไปเปล่า โดยไม่เกิดประโยชน์อะไร ยิ่งกว่าการคิดเรื่องกิเลสกับธรรม ซึ่งมีอยู่ที่ใจ 25 การงานทุกชนิดที่ทำด้วยใจของผู้มีภาวนาจะสำเร็จด้วยความเรียบร้อย ทำด้วยความใคร่ครวญ เล็งถึงประโยชน์ที่จะได้รับ เป็นผู้มีหลักมีเหตุผล ถือหลักความถูกต้อง เป็นเข็มทิศทางเดินของกาย วาจา ใจ ไม่ปิดซ่อนให้ความยากอันไม่มีขอบเขตเข้ามาเกี่ยวข้อง 26 ความทุกข์ ความทรมาน ความอดทน ทนทาน ต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐ ให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจ ต่อเรื่องทั้งหลายทันที 27 ศาสนาทางมิจฉาทิฏฐิ ก็นับวันจะแสดงปาฏิหาริย์ คนโง่เขลาก็จะถูกจูงไปอย่างโคและกระบือ ผู้ฉลาดก็เหลือน้อย ฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงเร่งรีบ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม พระธรรมเหล่านี้ไม่ล่วงไปไหน มีอยู่ ทรงอยู่ในปัจจุบัน จิตในปัจจุบันที่เธอทั้งหลายตั้งอยู่หน้าสติ หน้าปัญญา อยู่ด้วยกัน กลมกลืนในขณะเดียวกันนั้นแล 28 ผู้เห็นคุณค่าของตัว จึงเป็นคุณค่าของผู้อื่น รู้สึกเช่นเดียวกัน ไม่เบียดเบียนทำลายกัน ผู้มีศีลสัตย์เมื่อทำลายขันธ์ไปในสุคติโลกสวรรค์ ไม่ตกต่ำเพราะอำนาจศีลคุ้มครองรักษา และสนับสนุน จึงควรอย่างยิ่งจะพากันรักษาให้บริบูรณ์ ธรรมก็สั่งสอนแล้วจดจำให้ดี ปฏิบัติให้มั่นคง จะเป็นผู้ทรงคุณสมบัติทุกอย่างแน่นอน 29 กิเลสแท้ ธรรมแท้อยู่ที่ใจ ส่วนเครื่องส่งเสริมและกดถ่วงกิเลสและธรรมนั้นมีอยู่ทั่วไปทั้งภายในและภายนอก ฉะนั้นท่านจึงสอนให้หลบหลีกปลีกตัวจากสิ่งยั่วยวนกวนใจ อันจะทำให้กิเลสที่มีอยู่ภายในกำเริบลำพอง มีรูปเสียงเป็นต้น และสอนให้เที่ยวอยู่ในที่วิเวกสงัด เพื่อกำจัดกิเลสชนิดต่างๆ ด้วยความเพียรได้ง่ายขึ้น อันเป็นการย่นวัฏฏะภายในใจให้สั้นเข้า 30 จิตที่ได้รับการอบรมที่ถูกต้องแล้ว ปัญญาย่อมเกิดขึ้น จะมองดูอะไรก็เป็นนิยายนิกธรรมทั้งสิ้น ส่วนผู้ที่ได้รับการอบรมจิตที่ไม่ถูกต้อง ปัญญาแท้จริงก็ไม่เกิด แม้นผู้นั้นกำลังจับพระไตรปิฎกอ่านก็ไม่เป็นผล ยิ่งทำให้เกิดความลังเลสงสัยตลอดไป ส่วนผู้มีปัญญาอบรมมาด้วยจิตที่ถูกต้อง แม้นจะไม่ต้องจับพระไตรปิฎก แต่ก็น้อมเอาสิ่งต่างๆ มาเป็นธรรม เป็นยอดพระไตรปิฎกได้ สุดท้ายนี้กระผมผู้ดำเนินรายการ และช่องเรื่องเล่าลี้ลับ คติธรรม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ประทานพรให้แก่แฟนๆ ช่องเรื่องเล่าลี้ลับ คติธรรม จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขกายสบายใจ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มั่งมีสีสุข แคล้วคลาดปลอดภัย สมหวังและโชคดีในชีวิตเสมอๆ และตลอดด้วยการเจริญภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน 30 คำสอนหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต มีคุณค่าที่หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ได้วางรากฐานให้แก่คนไทยทั่วประเทศ ตลอดจนพลเมืองทั่วโลก จนองค์กรยูเนสโกได้ยกย่องหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นบุคคลสำคัญของโลก หากสรุปโดยนัยได้ว่า การมีสติพัฒนาด้วยเครื่องมือที่สำคัญการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือ ไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อทำไปสู่ไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความสำคัญเมื่อทุกๆ คนผ่านการพัฒนาอบรมจิตใจดี สติรู้ทันกิเลส มีศีล สติรู้ทันความฟุ้งซ่าน นิวรณ์ มีสมาธิ สติรู้ทันการเปลี่ยนแปลงของรูปนาม เป็นไตรลักษณ์ มีปัญญา เกิดสติ สำคัญสามอย่างของการรู้เท่า รู้ทัน รู้ปล่อย รู้วาง ขอได้รับความขอบคุณจากช่องเรื่องเล่าลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภาววิจารณ์ ขอบคุณครับ